สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นพาเจ๊งสัญจรอีกแล้วนะฮะคราวที่ก่อนสัญจรไป สอง ที่สัญจรไปสวีเดน สัญจรไปเกาหลี ครั้งนี้อยู่ที่ตุรกีนะผมพี่แว่นก็มางาน พี บี ไอ ซี เนี่ยโปรโมทซะหน่อยแล้วกันนะเกม Point Blank ชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะ
โลกโลก
ชิงแชมป์เอ้ยไม่ใช่ตุ้ยชิงแชมป์โลกแม่ project manager อยู่ด้วยเนี่ยพูดผิดไม่ได้ <laughs> ก็วันนี้ก็คำข่าวว่าอยู่ห้องห้องของพี่แว่นนะครับเจมเอฟเฟกมีน็อกเทิร์นด้วยแล้วก็มีอ่า project manager นะฮะก็เรา
ร่วมลุ้นมาร่วมลุ้น
มาร่วมลุ้นนะฮะมาร่วมลุ้นเกม Garena เหมือนกันเนาะ
อ่า
เราก็ cross กันได้บ้างอะไรบ้าง ก็จากน้องศักดิศักดิดันอีกแล้ว เช่นเช่นเดิมนะครับผมเป็นคนที่ชอบเอาตัวมาให้พี่แว่นเจ๊งบ่อยๆนะฮะก็รอบนี้เป็น ศูนย์เก้า อิบบาเนี่ยโดยปกติเนี่ยอิบบาบวกหนึ่งเนี่ยสิบหกล้าน
อืม
สิบหกล้านเนี่ยถ้าเป็นชนชนชั้นที่ยากจนเนี่ยถือว่าหาตังค์นี่หัวหลักประควิดนะฮะแบบกว่าจะหาได้ สิบหก เอ็ม เนี่ยแต่นี้ฮะสี่กับหนึ่งน้องเข้าใจมากครับนะเดี๋ยวพี่แว่นจัดการให้ครับน้องศักดินันครับก็โอเคเดี๋ยวพี่แว่นจะตีสูตรแบบอันนี้เป็นสูตรอินดี้เข้าไปปุ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปุ๊บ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 ติดเลยแล้วก็ตีเลยนะฮะกดปุ๊บปุ๊บอัปเกรดไม่ต้องนับไม่ต้องอะไรเลยทั้งสิ้นอิบบาถ้าติดติดตัวนี้เท่าไหร่นะอ่า สามร้อย เอ็ม นะครับผมเน็ต lag นิดนึงฮะอยู่ตุรกีครับตอนนี้เราเข้าไปส่องที่เซิร์ฟไทยครับเออจากการนักเตะ
สามร้อยล้าน
ระดับนะฮะปึ๊บปึ๊บอัปเกรดครับสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับอัปเกรด
กดงี้เลยเหรอ
อ่ะกดงี้เลย
อียะอียะ
มืดอ่ะ
อ่า
โอเค
อยากได้สีหน้าน้องเขาจังเลย
น้องศักดินคราวที่แล้วก็ตีของน้องเขาแตกไม่ใช่พี่แว่นคนเดียวนะ บี พี เอ็ม ก็เคยทำตัว
โอ
อ่า
นี้แตกด้วย
เออ
้ ไม่
โอ้ขอ
อีบามันไม่สบายหน้ามืดนะไป
โอ้ปิดไฟปิดไฟนอนปิดไฟนอนขอบคุณครับ
ไปไฟนอน ไปไปไฟนอนกัน
โอ้ขอโทษครับ
พาเจ๊ง
ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะโอ้โห